มกอช
เครื่องหมายคิวติดบนสินค้า มั่นใจเถิดว่ามาตรฐานปลอดภัย คนไทยกินดี ต่างชาติกินได้ อาหารไทยโกอินเตอร์
คนไทยยิ้มกันหน้าบานข้าวปลาอาหารพืชผักผลไม้ กุ้งหอยปูหมูเป็ดไก่ของดีของไทยมั่นใจเครื่องหมายคิว
ปลอดภัยทั้งในและนอกประเทศ สินค้าเกษตรอาหารไทยได้มาตรฐาน
มกอช สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ
มกอช
เครื่องหมายคิวติดบนสินค้า มั่นใจเถิดว่ามาตรฐานปลอดภัย คนไทยกินดี ต่างชาติกินได้ อาหารไทยโกอินเตอร์
คนไทยยิ้มกันหน้าบานข้าวปลาอาหารพืชผักผลไม้ กุ้งหอยปูหมูเป็ดไก่ของดีของไทยมั่นใจเครื่องหมายคิว
ปลอดภัยทั้งในและนอกประเทศ สินค้าเกษตรอาหารไทยได้มาตรฐาน
มกอช สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ
มกอช
เครื่องหมายคิวติดบนสินค้า มั่นใจเถิดว่ามาตรฐานปลอดภัย คนไทยกินดี ต่างชาติกินได้ อาหารไทยโกอินเตอร์
คนไทยยิ้มกันหน้าบานข้าวปลาอาหารพืชผักผลไม้ กุ้งหอยปูหมูเป็ดไก่ของดีของไทยมั่นใจเครื่องหมายคิว
ปลอดภัยทั้งในและนอกประเทศ สินค้าเกษตรอาหารไทยได้มาตรฐาน
มกอช สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ